วันนี้ที่สตูดิโอฝ่ายข่าวและผลิตรายการบริษัทโฮมเคเบิลทีวีแอนด์วิดีโอ 1990 จำกัด นางสาวหทัยรัตน์บุญยรัง และนายฉัตรชัยทาสีดำ อาจารย์จากแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ วิทยาลัยเทคโนโลยีพิชยบัณฑิต นำนักเรียนนักศึกษา ระดับชั้น ปวช 1 แผนกวิชาคอมพิวเตอร์รวม 40 คน มาศึกษาดูงานที่โฮมเคเบิลทีวีตามโครงการศึกษาดูงานนอกสถานที่ประจำปีการศึกษา 2565 เพื่อให้ได้รับความรู้ประสบการณ์และมองเห็นงานในอนาคตหลังจากจบการศึกษา สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ หรือประกอบอาชีพได้ โดยมีนางสมพิษมีพรมผู้จัดการทั่วไปพร้อมทีมงานฝ่ายข่าวและผลิตรายการ มาให้ความรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการผลิตงาน โปรแกรมคอมพิวเตอร์ เทคนิคการตัดต่อไอเดียในการสร้างสรรค์ชิ้นงาน พร้อมชมตัวอย่างรายการและตอบข้อซักถามต่างๆ นอกจากนี้แล้วนะคะยังจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปเปิดโอกาสให้น้องๆได้ร่วมกันคิดคอนเทนต์การผลิตรายการ ทดสอบการเป็นผู้ประกาศข่าว ซึ่งทุกกิจกรรมค่ะได้รับความสนใจเป็นอย่างดี ก่อนกลับทางวิทยาลัยยังได้มอบของที่ระลึกให้กับทีมงานอีกด้วยค่ะ
จากช่องไผ่จังหวัดอุดรธานีตำบลบ้านท่าครับอำเภอเพ็ญบ้านยามาน้อยนะครับ สาวดวงเฮงมีโชคใหญ่กว่า10 ล้านหลังจากขอพร
ดิฉันนางสาว วันนี้มาพบกับพวกเราสองคนรายการ